โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรง ฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่ตกค้างนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลเนี่ยรอบก่อนหน้านี้เปิดบ้านชนะไบรตันมา 2-0 นะครับแล้วก็สุดสัปดาห์ในเกมลีกบุกไปเบียดชนะเอเวอร์ตันมา 1-0 ครับก็มิเกลอาร์เตต้าหมดสิทธิ์ใช้งานมอสเกราเบนไวท์ไคฮาเวสที่ยังเจ็บนะครับก็ได้กาเบรียลกลับมาเป็นตัวเลือกทีนี้รายการนี้เนี่ยจะใช้ประตูเป็นเกป้านะครับเกมรับซาลีบาฮินคาปิเย่ไปก่อนนะครับแดนกลางก็ซูบิเมนดี้เดคันไรส์มาตินโอเดกาดโดยมีเอเซ่เป็นตัวสอดแทรกแล้วก็แนวรุกบุกโยซาก้าทรอสซาเยอเคเรสแต่ถ้ามองในการ rotation ก็อาจจะได้เห็นมิเกลเมริโนหรือว่ากาเบรียลมาตินาลีนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่พาเลส รอบที่แล้วเนี่ยบุกถล่มลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มา 3-0 ครับแต่ว่าในลีกสุดสัปดาห์นี้บุกไปแพ้ลีดยูไนเต็ดมาเละ 1-4 โอลิเวอร์กาสเนอร์หมดสิทธิ์ใช้งานดานิเอลมูยอสแล้วก็เดจิคามาดะมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นทีนี้มันก็ต้องใช้ตัวจริงต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นเกมสำคัญก็เกมผู้รักษาประตูเนี่ยในถ้วยนี้เขาจะใช้วอลเตอร์เบติเนสนะครับประตูอาร์เจนไตน์แทนที่ดีนเฮนเดอร์สันครับเกมรับเลอครัวมาร์เกอีคริสริชาร์ดตรงกลางอดัมวอร์ตันวิลฮิลนะครับแนวรุกเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียเยเรมีปิโนแล้วก็ชองฟลิปมาเตต้าครับเพราะอิสมาอิลาซานี่ไปเล่นแอฟคอนนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว1นัดในเกมลีกอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับก่อนเกมอาร์เซนอลเป็นต่อพอสมควรนะครับ head to head คู่นี้8 ครั้งหลังสุดที่เจอกันทุกรายการอาร์เซนอลชนะพาเลซถึง 7แล้วก็เสมอไปเกมเดียวครับพาเลซของกราสเนอร์อยู่ในช่วงที่กำลังเสียความมั่นใจนะครับพี่ดูแล้วรอดยากครับอาร์เซนอลเล่นเอมิเรตอาจจะมี rotation บ้างแต่ว่าคุณภาพตัวผู้เล่นดูเหนือกว่าแล้วก็พาเลซไม่มีอิสมาอิลาซานี่เกมรุกหายไปเยอะนะครับวัดใจอาร์เซนอลเจ้าถิ่นครับพี่เอ็ดมองว่า จะเบียดแน่อย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย